สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆคนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลทั่วโลกนะคะ สวัสดี FC สปป.ลาว สบายดี คลิปนี้เรามาเช็ค random นะคะ พรหมลิขิตจะส่งใครเข้ามานะคะ สำหรับที่ คลิปนี้นะคะเรียกคุณมา พลังงานข้อความในคลิปนี้นะคะ ดึงดูดคุณนะ แล้วก็ไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้สำหรับผู้ที่พบคลิปนี้นะคะ ได้เข้ามาชมนะ เปิดจิตเปิดใจด้วยการกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดในการ Random นะคะ ในการดึงพลังงานข้อมูล การสื่อพลังงานข้อมูลนะคะ จะได้มีพลังงานของคุณออกมาอย่างชัดเจนนะคะ การอ่านเป็นการอ่านแบบภาพรวมแบบกว้างๆนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปด้วยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าพรหมลิขิตจะส่งใครเข้ามาหาคุณ เขาหรือเธอคนนั้นนะ เป็นแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะว่าตอนนี้ภาพรวมพวกคุณ เป็นอย่างไรนะคะ ภาพรวมนะ เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดไพ่5ใบภาพรวมนะคะ เอาละค่ะ อากาศเย็นมากเลย ยังไงเพื่อนๆอย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ ภาพรวมผู้ที่มาชมคลิปนี้ ผู้ที่ดูใน YouTube Channel ของหมอแจนนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง เจอสถานการณ์อะไรมาคะ ขอดูหน่อยค่ะ King of Cup โอเคใช่ละ ทำไมเป็นแบบนี้ อ่ะ มาดูต่อ ความรัก <laughs> ความรักที่หวานแหวว ความรักที่หยุดนิ่ง ความรักที่พูดคุย ความรักที่รู้สึกเหมือนมีความขัดแย้ง มีความไม่เข้าใจ อะไรบางสิ่งบางอย่าง มีคนที่นะคะ ความสัมพันธ์รู้สึกว่า มันเหมือน มันอึดอัดแล้วในความสัมพันธ์ ความรักที่เกิดขึ้น คุณกำลังรอคอยด้วย ความกลัวเหรอ รอคอยด้วยความไม่มั่นใจ มีความรู้สึกว่ามัน มันถอยออกมาแล้วอ่ะจากความรักอ่ะใครอ่ะความรักหยุดนิ่งความรักที่ถอยออกมาแล้วความรักที่เราอยากจะ รอเขามาจริงจังรอเขามาจริงใจรอเขามาชัดเจนอยู่สักพักหนึ่งแหละทีนี้พลังงานบอกว่ามันไม่เป็นไปตามนั้นนะคะ ตอนนี้ไพ่เดอะฟูมา พวกคุณมีการหยุดสถานะความสัมพันธ์ไปมันอยู่ในความสัมพันธ์ที่ move on เหรอคะ ไปข้างหน้าแล้ว คุณอยาก move on ไปมีความอิสระในความสัมพันธ์แล้ว หรือบางทีเราตัดสินใจถอยฉากออกมาแล้วถอยออกมาจากในความสัมพันธ์แล้วนะคะพวกคุณใครบางคนอาจจะเป็นในกรณีนี้นะคะพลังงานไพ่ตามนี้หมออ่านแบบนี้ถ้าคุณที่ยังมีความรักที่ดีอยู่ยังไม่ได้เป็นแบบนี้ก็นะคะ ก็ประคับประคองกันไปแล้วกัน เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ พรหมลิขิตจะส่งใครเข้ามาขออนุญาตเปิดพรหมลิขิตของพวกคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้ ฟังคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะคะแล้วก็ บางครั้งนะคะคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ อาจจะได้รับข้อความข่าวสารที่ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าข้อความนี้มันเป็นของคุณอาจจะเกิดมาเพื่อคุณนะคะไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้กรุณาฟังคลิปนี้ซ้ำได้เท่าที่คุณต้องการครั้งที่1ครั้งที่2และครั้งที่3จนกว่าจะเข้าใจนะคะ สามารถชมซ้ำได้นะคะ เอาละค่ะ ใครจะเข้ามา ใครจะเข้ามานะคะ ขอดูหน่อยค่ะ Knight of Cup คนที่รูปร่างหน้าตาดีนะคะดูสุขุมนุ่มลึกนะคะคนนี้นะคะ Knight of Cup ความรักมาทางเหมือนเป็นสายสัมพันธ์พรหมลิขิตจิตวิญญาณจริงๆนะ Knight of Cup เขาและคุณอาจจะเกิดมาเพื่อคู่กันนะคะมีการทำสมาธิคนคนนี้ต้องเป็นคนที่พลังงานบุญนะ พลังงานเป็นคนที่นิ่งๆแสดงว่าไม่ได้เป็นคนแก่เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีทั้งหญิงและชายนะคะมีพลังงานมีอารมณ์ละมุนละม่อมอยู่ในตนเองอาจจะชอบปฏิบัติธรรมหรือถือศีลนั่งสมาธิเป็นไปได้ด้วยนะคะ พลังงานความรักที่ดีจริงๆเป็นคนจริงจังชัดเจนและอ่อนโยนอ่อนหวานได้นะคะThe Devil นะคะมีแรงดึงดูดนะคะมีแรงดึงดูดทางเพศด้วยนะมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันนะคะ โอเคเขากำลังพยายามนะคะ แสดงว่าคุณกับเขาเนี่ยนะคะจะกำลังมีความพยายามที่จะได้พบเจอกันหรือใกล้ๆจะพบเจอกันแล้วนะคะเพราะไพ่สี่เหรียญใบนี้นะคะ เอาล่ะ ใครบางคนอยู่ในมุมโหมดที่นะคะ จะได้มีการเจอกัน ได้มีการเฉลิมฉลอง ได้มีการเดท ได้มีการเจอพบหน้าเจอปาร์ตี้นะคะ ไม่เกิน4เดือนนี้อ่ะหมอบอกเลยอ่ะ คันมือคันมือ เงินกำลังจะเข้ามาสงสัย <laughs> คันมือใหญ่เลยหมอขออนุญาตเกาแป๊บหนึ่งนะ ขอหยุดสับไพ่ก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้ยคันมือใจแล้ว โอเค ข้อความนี้นะคะ ไม่ต้องแปลกใจเลย แต่ละคนน่ะ ที่อยู่แต่ละบ้าน พวกคุณที่เข้ามาชมคลิปนี้นะ อาจจะได้รับข้อความนั้นไม่เหมือนกัน ไม่ต้องแปลกใจ ข้อความนี้มันเป็นของคุณนะคะ นะคะโปรดฟังอีกครั้งและฟังดีๆนะคะ นะคะ ถ้าใครไม่เชื่อนะคะ ฟังคลิปนี้จบแล้วนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมง ไม่เกิน1ชั่วโมง คุณสามารถฟังซ้ำได้ แล้วคุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมมันไม่เหมือนที่กูฟังเมื่อกี้วะ <laughs> นะ โอเค ไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้ โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก Emperor นะคะ รู้อยู่แล้ว Emperor นะคะ คนคนนี้นะบอกเลย เป็นคนเก่ง มีความมุ่งมั่น มีความชัดเจน มีความเป็นตัวของตัวเอง มีความเป็นผู้นำ เก่งฉลาด สามารถเป็นทั้งคนไทย ที่ เป็นระดับหัวหน้า ระดับบิ๊กบิ๊ก ระดับนะคะ ระดับ เป็นคนที่มีแบบว่า เขาเรียกว่าระดับ manager ระดับผู้บริหาร ระดับเจ้าของกิจการ มีความมั่นใจในตัวเองสุดๆสูงๆนะคะ ถ้าไม่ได้เป็นระดับรวยๆ ระดับเจ้าของกิจการหรืออะไรก็แล้วแต่ เธอและเขามีความมั่นใจในตัวเองมาก เป็นคนที่เก่งนะคะ เก่งฉลาดนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ดีนะ หมอบอกเลย สามารถเป็นต่างชาติได้นะคะEmperor เราก็รู้แล้ว เป็นต่างชาติได้นะคะ เป็นพร้อมที่จะเป็นสามีหรือภรรยานะคะ ที่ดีต่อเราได้นะคะThe World The World ก็มา ก็รู้อยู่แล้ว The World นะโซเชียลมีเดีย อินเทอร์เน็ตออนไลน์ นะคะ ก็บอกว่าคนคนนี้นะ The World นะ จะเป็นทุกอย่างให้กับเรานั่นแหละ นะคะ ดูสิ ดินน้ำลมไฟ ไม้เหรียญ ถ้วย ไม้เหรียญแก้ว <laughs> ไม่ใช่ ไม้เหรียญถ้วย ดาบนะคะ คทาดาบเหรียญ ถ้วยนะคะ ดินน้ำลมไฟ ฉันเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว เธอจะเป็นอะไรให้ฉันมาดูต่อนะ มีแรงดึงดูดนะ มีแรงดึงดูดมากนะคะ มีแรงดึงดูดเข้าหากัน นะคะ พรหมลิขิตนี้ เจอกันคุยกัน พัฒนาความสัมพันธ์นะคะไปได้ เอ๊ะหรือใครบางคนมันเจอกันแล้ว ขออภัยหรือใครบางคนคุณเจอกันแล้ว <laughs> ไม่ใช่มันเจอกันแล้วรู้สึกพูดไม่เพราะเลยอะหมอแจนหรือใครบางคนคุณเจอกันแล้วอะเพราะมันขึ้น Ace of Pentacles มาแล้วอะดูสิ Experience High แล้วอะประสบการณ์ที่ในการคบหาดูใจอะสายสัมพันธ์อะดูสิใช่ไหมคะดูช่างเหล็กคนนี้ตีเหล็กสิถ้าไม่เก่งมันตีไม่ได้หรอกเหล็กอะ ตีเหล็กดาบเนี่ยดูโล่เนี่ยเห็นไหมคะแสดงว่าน่าจะคุยกันแล้ว พูดคุยแล้วติดต่อสื่อสารแล้วมะ ความสัมพันธ์มันอาจจะอยู่ในขั้นที่จะเจอไหมเพราะว่ามันมีสี่เหรียญขึ้นมากับเดวิลอยู่ตรงนี้คือ เหมือนยังไม่ได้เจอ หรือใครบางคนถ้าไม่ได้มีใครคุยก็คือกำลังจะเจอ พรหมลิขิตนี้นะ Justice นะคะ ตอนนี้กำลัง คิดเกี่ยวกับเรื่อง เอกสารเดินทางเอกสารอะไรสักอย่างที่มันเป็นเกี่ยวกับความชัดเจนความถูกต้อง การพูดคุยนะคะการที่จะเจอการที่จะทำวีซ่าพาสปอร์ตเอกสารหนังสือเดินทางอะไรก็แล้วแต่ความชัดเจน นะคะ มาอะไรประมาณนี้คล้ายๆทำนองนี้นะเอ๊ะพรหมลิขิตอันนี้ของใครเนี่ย นะคะพรหมลิขิตเข้ามา ถ้าใครอยู่ energy นี้นะนั่นแหละ คือพรหมลิขิตจริงๆที่ให้เขาเข้ามาเจอกับคุณนะ มาดูต่อ ไพ่ตก Hermit นะคะไพ่ฤาษีแสดงว่าเขาหรือเธอคนนี้เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงมากอ่ะเอาง่ายๆแสดงว่าเขาหรือเธอคนนี้นะจะมีความแบบ ชอบออกสังคมด้วยเก่งด้วยแต่เวลาที่เขาอยู่คนเดียวเขาจะมี safe zone อยู่คนเดียวแล้วก็ น่าจะชอบพวกนั่งสมาธิ พวกจิตวิญญาณอะไรพวกนี้เหมือนเป็นคนที่มีศีลธรรมอันดีงามในจิตใจของเขาอะตามศาสนาประเพณี ของบ้านเขาอะของวัฒนธรรมของตัวเขาเองอะนะคะ แต่ตอนนี้ เขากำลังรู้สึกว่านะพรหมลิขิตแน่เลยที่ทำให้มันมีแรงดึงดูดคนคนหนึ่งที่อาจจะไม่ต้องการ ไม่ได้คิดว่าจะมีความรักหรือไม่ได้คิดที่จะแต่งงานหรืออะไรมาก่อนนะคะเขาออกจาก comfort zone นั้นมาแล้ว ออกจาก comfort zone นั้นมาแล้วนะคะ แสดงว่าในอดีตที่ผ่านมาเขาต้องเคยพบเจอกับความรักอะไรที่มันเคยเสียใจมากมายนะคะ ก็เลยปลีกวิเวกรักสันโดษมีโลกส่วนตัวสูงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะตอนนี้นะคะ อาจจะเป็นจะบอกว่าเป็นพรหมลิขิตก็น่าจะใช่แหละเป็นคู่รักทางจิตวิญญาณของคุณมากเนี่ยเพราะว่ามันเป็น energy ของ การรับรู้การตื่นรู้มีแรงดึงดูดอาจจะเป็นพรหมลิขิตจริงๆก็ได้ที่ทำให้ได้เจอกันนะคะที่เขาเข้ามาในพลังงาน energy นี้นะคะตรงนี้ เรามาดูกันต่อ ขอดูซิ หน้าตาเป็นไงหน้าตาหล่อไหม ขอดูหน้าตาสิปกติหมอจะไม่เคยเปิดไพ่แบบดูหน้าตาสิหล่อไหมสวยไหมหมอ วันนี้อยากเปิด โอ้ my god <laughs> คุณเห็นปะ ไพ่เนี้ยดูสิคุณโฟกัสตรงนี้สิอันเนี้ยนะแสดงว่าเขาต้องเป็นคนที่หน้าตาดีสวยหล่อ อาจจะเป็นระดับ เดินไปอ่ะก็ไม่ได้อายใครแหละเอาง่ายๆแหละทุกคนโฟกัสมาที่เขาแสดงว่าการงานการเงินหรืออะไร น่าจะโปรไฟล์ดีรูปร่างหน้าตาดี เพราะทุกคนโฟกัสมาตรงนี้แสดงว่าเขาต้องหน้าตาดีมาก ขอใช้คำว่ามากต่อมานะQueen of Cup นะคะ เป็นการที่ เป็นความรักที่เข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันจะบอกว่าเยียวยากันและกันก็น่าจะได้นะคะความรักความหวานความสวีทนะคะ โอ้นะคะ มันเหมือนว่า เกิดการเยียวยาบาดแผลในใจของกันและกันอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ต่อมานะ หน้าตาดีไหมหน้าตาดีนะเก้าถ้วยแสดงว่าเขาหรือเธอคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์มากโอ้แสดงว่าเป็นคนที่ฮอตมากเลยเนี่ย ฮอตฮิตเลยรอที่จะเจอกันรอที่จะจริงจังชัดเจนนะคะ เป็นคนที่ คนทุกคนอ่ะก็ต้องมองโฟกัสมาที่ตรงนี้ใช่ไหมคะแสดงว่าต้องหน้าตาดี เขาหรือเธอหน้าตาดีเป็นที่ยอมรับ สมมุติว่าเขาเจอเรา เราเห็นเขาตัวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราจะรู้สึกเลย แสดงว่าคนคนนี้ก็น่าจะเป็นคนที่ทำอะไรเพื่อผู้อื่นด้วยหรือเปล่านะคะ ทำงานอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อผู้อื่นนะคะ มันเหมือน คล้ายๆคนนี้ที่สอนอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เป็นคนที่ดูดีเป็นคนที่ดูโดดเด่นนะคะ สอนผู้อื่นเป็นคนที่คอยช่วยเหลือผู้อื่นอาชีพไหมเดี๋ยวขอดู King of Pentacles อาชีพ รวยนะจ๊ะอาจจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองแต่ถ้า น่าจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองแหละมีความร่ำรวยมีความมั่นคงอ่ะ King of Pentacles เป็นระดับผู้ชายที่ดูรวยอ่ะ ดูมั่นคงถ้าเป็นผู้หญิงก็รวยนะคะ รวย รวยแบบสบายด้วยแล้วอ่ะไม่ได้รวยแบบลำบากอะไรมากมายหรอกนะคะระดับ King แล้วนั่งบัลลังก์อยู่ขนาดนี้นะคะ King of Pentacles อาชีพอะไรมาดูดิ ขอดูอาชีพหน่อย มีการเดินทางบ่อยๆอะไรของเขาอ่ะ มี energy พลังงานเหมือน ที่ดินเรือขนส่งอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ มีการเดินทางก็ได้ มีการเดินทางบ่อยๆ Six of Swords อาจจะไม่ค่อยได้อยู่กับที่ แต่มีธุรกิจอะไรเป็นของตัวเอง เดินทางบ่อยๆอะไรก็ได้นะคะ เดินทางทางเรือ หรือมีเรือขนส่งสินค้าหรืออะไรก็ได้ อันนี้คือพูดตามลักษณะของหน้าไพ่นะคะ โอ้ มีพลังงานของ Chariot มานะเกี่ยวกับรถ โรงงานที่เป็นเหล็ก บริษัทขายรถ ช่างซ่อมรถ อู่รถ วิศวกรทหารตำรวจคนในเครื่องแบบนะคะ โอ้ เป็นคนเก่ง แสดงว่าคนคนนี้มีหัวธุรกิจหัวการค้านะ รวยอ่ะ รวย very รวย นะคะ คล้ายๆเหมือนว่าพระเจ้าเข้าข้างเขาด้วย ให้ตายเหอะเฮ้อ เหมือนเขา connect กับทางจักรวาลของเขาแล้วด้วย อะไรอย่างเงี้ย ที่พรหมลิขิตที่ทำให้เขากับคุณมาเจอกัน อันเนี้ย เหมือนจักรวาล connect เขามีการนั่งสมาธิในส่วนของเขา เกี่ยวกับจิต จิตใจ จิตวิญญาณ จักรวาลเปิดให้คุณได้เจอกับเขาเป็นพรหมลิขิตนะคะ เพราะอันนี้มันเป็นเหมือน Magician นะคะ สิงกับMagician ดาวพุธ ดาวการติดต่อสื่อสาร โลกสื่อสาร โลกออนไลน์ โลกอินเทอร์เน็ตอะไรก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีพลังจิตพลังใจเข้มแข็งดีนะ หน้าตาดีนะ คนนี้นะ โอ้โห หน้าตาในแบบว่าหกไม้เท้าในแบบว่าระดับแบบ ทุกคนต้องโฟกัสมาที่เขาเลย ให้ตายเถอะเอ้ย นะ รวยขนาดนี้นะ ถ้าใครได้แต่งงาน สุดยอดเลย มาดูสิ Wheel of Fortune พรหมลิขิต พรหมลิขิตทำให้เขากับคุณเจอกันนะ คนนี้นะ ขอพูดตามนี้นะ อ่านตามหน้าไพ่เลยนะ ไม่รู้อะว่าเขาหรือคุณอะต้องเคยผ่านความรักอกหักเสียใจหรือเคยแต่งงานหรืออาจจะมีลูกติด2คนหรืออะไรก็ได้หมอจะอ่านตามนี้ไปเลย อาจเป็นคุณหรือเป็นเขาก็ได้นะคะ พลังงาน The Moon มีอารมณ์โรแมนติกเซนซิทีฟนะคะ อันนี้บอกเลยนะ เป็นพรหมลิขิตที่ทำให้เขาและคุณได้เจอกันนะคะ เป็นคนที่ทำงานหนักแล้วก็อาจจะบ้างานมากๆด้วยก็ได้นะคะ เมื่อพบเจอเป็นยังไง 10 เหรียญ นะ ถ่ายรูปครอบครัวเลยนะคะ นะ มีความสุข มีความมั่นคง มีความสุข มีความมั่นคงนะคะ beautiful เลยงานนี้นะคะ The Star แสดงว่าเป็นบางสิ่งบางอย่างที่คุณกับเขาและเยียวยาจิตใจกันนะ ผมได้คิดนะ อันนี้การอ่านแบบว่าภาพรวมหมอไม่รู้ว่าใครคนใดคนหนึ่งต้องเสียใจผิดหวังความรักสามารถเป็นทั้งคุณและเขาก็ได้หรือเป็นทั้งสองคนแล้วก็มาเจอกันนะคะ เป็นแบบนี้ได้ หรือว่าเขาอาจจะไม่ได้ไม่หรือคุณอาจจะไม่ได้ไม่ก็ได้ เพราะว่ามันเหมือนว่าไพ่แบบว่าเหมือนมีพลังงานของการเลิกลาหย่าร้างของความรักเก่าของคุณหรือของเขาก็ได้ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานหนัก หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่แบบว่า เป็นคนที่มุ่งมั่นต่องานทำงานหนักจริงจังอะไรแบบนี้นะคะ ไพ่ The Star นะคะ การเยียวยาใจความเจ็บปวดความไม่พึงพอใจในความรักความสัมพันธ์อะไรที่ผ่านมาของเขาและคุณทั้งคู่นะคะ The Star นะ เป็นพลังงานบุญ เป็นพลังงานเย็นที่ได้พบได้เจอกันนะคะ เหมือนเป็นการอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหม The Star กับ The Moon เนี่ย คล้ายๆเหมือน The Moon เนี่ยก็พระจันทร์ถูกไหม The Star ก็ดวงดาว อธิษฐานจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์พรหมลิขิตมันอยู่ด้วยกันนะคะ ความรักที่ มันเหมือนว่า เขาเรียกว่ายังไงอะ เกิดมาเพื่อคู่กันแหละ จะพูดนิยามอะไรดีนะ แบบ มีพระจันทร์แล้วก็ต้องมีดวงดาวอยู่เคียงข้างดวงจันทร์ให้มันดูละมุนนิดหนึ่งหมอแจน รู้สึกไม่ค่อยละมุนเลยอารมณ์แบบเอาให้มัน so sweet นิดหนึ่ง นะคะKing of Wands นะ มีการแบบยื่นมือ คุณต้องนึกว่าคุณกำลังยืนอยู่ข้างหน้าเนี่ย King of Wands นี้ยืนอยู่ข้างหน้าแล้วเขาก็ยื่นมือนี้ออกมา ขอดูใบนี้ นะคะ มันสอดคล้องกันมากเลยให้ตายเหอะ Judgment เนี่ย แสดงว่า ไม่ตัวคุณก็ตัวเขานะที่มี energy แบบนี้เพราะว่ามันเหมือนว่า judgment คำประกาศหรือเราเคยผิดหวังเสียใจแล้วเรากำลังโดนหิ้วปีกเนี่ยนางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย คุณคิดดูเนี่ยผู้ชายคนนี้กำลังนี้หรือเราเป็นเราก็ได้แล้วเขาเป็น energy นี้ ในหัวใจของเขาหรือคุณก็ได้นึกออกไหมแล้วก็ สองคนเนี่ย เห็นไหมคะ มันจะเป็นแบบนี้ ที่มันเป็นอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยกอดเห็นไหมคะ ทำไมไพ่เล่าแบบนี้เนี่ยให้ตายเหอะ ดูต่อ ความรักนะความรักความสัมพันธ์ The Lover นะคะ เรียนรู้สามารถพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปได้ในอนาคตนะคะ The Lover มานะ Eight of Swords นะ ต่างชาติต่างถิ่นต่างภาษาแดนไกลเห็นไหมคะความรักที่เจ็บปวดมาแล้วเมื่อเราเจอความรักอีกคนหนึ่งเข้ามาเติมเต็มหัวใจให้มันก็จะเป็นกลายเป็นการเริ่มต้นใหม่ชีวิตก็ดู fulfill ขึ้น Ace of Wands มาการเริ่มต้นความรักที่เกิดขึ้น Empress มา นะคะ นะคะ ไพ่อ่ะ3ดาบ10ดาบเดี๋ยวรีบวางก่อนเดี๋ยวมันโฟกัสที่กล้องมาก Temperance เขาบอกว่า3ดาบความเสียใจความรักสามเศร้าหรืออะไรทั้งคุณและเขาที่เคยเจอต่อกันนะ10ดาบเนี่ย อกหักเสียใจโดนแทงข้างหลังโดนคุณทิกกี้หรือ toxic หรือเขาและคุณหรือที่เคยเจอมาแบบนี้นะคะ Temperance นะความเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นแล้ว นะคะ ความเปลี่ยนแปลงได้เกิดขึ้นก็เหมือนการปรับสมดุลหรือปรับ balance หรือเยียวยาใจ นะเขากับคุณมาพรหมลิขิตที่ทำให้เขาเข้ามาเพื่อมาเยียวยา ตกใจหมดเลย เพื่อมาเยียวยา มีการส่งข้อความมาปุ๊บ <laughs> ก็เลยหันไปเห็นก็เลยตกใจ นะคะ Temperance ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้ว ไม่ต้องเสียใจนะคะ ไม่ต้องเดียวดาย ไม่ต้องผิดหวังนะคะ นะ เป็นอะไรที่ดีๆ ว้าว ขอดูใต้สำรับหน่อยหมอ หาใต้สำรับนะ อ่ะ นะคะ ฟิป หมอไพ่อะไรอ่ะ เปิดเร็ว อย่าลีลาหมอ สี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้าคุณก็รู้อยู่แล้วล่ะ สี่ไม้เท้ามันเป็นบ้าน มันเป็นครอบครัว การซื้อบ้าน การแต่งงานกันอยู่เป็นครอบครัว เอา wonderful oh my god Queen of Pentacle มา เอาล่ะ โอ้โห my god เทไปเลยจ้า ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ความร่ำรวย ว้าว สุดๆเลย ให้ตายเถอะ ขอดูหน่อย ขอดูไพ่อีกสำรับหนึ่ง พรหมลิขิต ใครจะส่ง พรหมลิขิตจะส่งใครเข้ามา ขอเปิดกี่ใบดี พรหมลิขิต ขอดูหน่อยสิ เอา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดู ความรักแบบจิตวิญญาณของเขากับคุณสิ ขอดูไพ่สำรับนี้สิ เพราะไพ่สำรับนี้รู้สึกมันจะสื่อแบบจิตวิญญาณได้ดีสุดๆมากๆนะ เดี๋ยวขอดูให้เพิ่มนะ นิดนึง เพราะว่าหมอเห็นเหมือนความรักทางจิตวิญญาณด้วยอ่ะ ความรักที่มันเคยผ่านอะไรกันมาแล้ว มากมายไกลกอง โอ้ my god Three of Wands มา2รอบ นี่จริงด้วยอ่ะ Nine of Cups ว้าว The Moon จริงด้วยอ่ะ The Moon มี2อัน ความรักมีสื่อถึงกันนะคะ เขาบอกว่าความรักอันนี้3ไม้เท้านะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แสดงว่า มันมี The Sun อยู่ตรงนี้นะคะ มันเหมือนคนที่รู้จัก เขาเรียกอะไรอ่ะ เส้นทางสายชีวิตจิตวิญญาณนะ นะคะ กดไตรลักษณ์3ดอกบัว3ดอกขึ้นมานะคะ มันต้อง อันนี้นะคะ Nine of Cups นะคะ ความรัก2คนนะคะ The Moon นะคะ มี The Moon 2อัน ความรักทางจิตวิญญาณ มันมีแรงดึงดูดต่อกันอะมันเหมือน มันมีพลังงาน energy เหมือน High Priestess กับ The Moon อะที่มันเหมือนว่าเรารู้สึกถึงกัน คุณอาจจะอยู่ไกลกันคนละประเทศคนละจังหวัดนะ แต่มันมี energy ที่ส่งถึงกัน จนที่ทำให้เขากับคุณรู้อะรู้สึก มันรู้สึกถึงความรักที่มีต่อกัน นะคะ ขอดูใต้สำรับไพ่อันนี้นิดหนึ่งนะ นะคะ Six of Wands เหมือนอันนี้เมื่อกี้ใช่ไหม Six of Wands อะที่เป็นฮีโร่อะนะคะ เนี่ย ผู้ชายที่หน้าตาแบบไหนที่หมอถามมันเป็นอันนี้ Six of Wands ก็ความสำเร็จนะ การมุ่งมั่น การรอคอยนะคะ ที่จะได้รักกันนะคะ การรอคอยนั้น คุณได้รับชัยชนะนะอะ เอาง่ายๆอะ คุณเป็นผู้ที่ ถูกเลือก คุณเป็นผู้ที่ได้สวมมงกุฎนะคะ นะ คุณทำได้สำเร็จ เพราะอันนี้มี มงกุฎก็ไม่พอมี The Sun ตรงนี้ด้วยนะคะ ประสบความสำเร็จ Empress อยู่ตรงนี้แสดงว่าใครบางคนน่าจะได้แต่งงานนะไม่เกิน4 เดือนนี่แหละ นะ ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะเพื่อนๆที่รักนะ ดูดิขนาดใต้สำรับนี้ยังเป็น Ace of Cup เลยอ่ะ พรจากจักรวาลความรักนี้มันมาถึงคุณจริงๆนะคะ พรหมลิขิตจริงๆด้วยนะคะ เอาละค่ะ น่าจะพอประมาณนี้นะ ขอให้มีความสุขทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ชมคลิปนี้จนจบนะคะ ข้อความนี้มันเป็นของคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดคิดว่า เอ๊ะ ไม่แน่ใจข้อความนี้มันใช่ไหมนะคะ คุณลองฟังอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ 1 ครั้ง 2 ครั้ง หรือ 3 ครั้ง คุณลองดูสิว่า energy พลังงานมันเหมือนกันทุกครั้งไหม มีอะไรที่เปลี่ยนไปไหมนะคะ เอาละค่ะ ขอมีความสุขนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์ พูดคุยด้วยความสุภาพนะคะ ดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคล กรุณาอ่านรายละเอียดนะคะ ใต้ description ให้ครบถ้วนชัดเจนก่อนนะคะ ดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคลกับขอบพระคุณทุกคนทุกท่าน การจัดเลขมงคลนะคะ ขอคนที่เชื่อมั่นและศรัทธาการดูดวงก็เหมือนกันนะคะ ก็ง่ายๆแหละ แอดไลน์มาขอคนที่พร้อมโอนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ